สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พาบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมอ่าวันนี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนะพี่นะมีพระบ้านมาแบ่งปันหนึ่งชุดเหมือนเดิมเลยครับผมองค์ละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับผมพร้อมส่งทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะพี่นะแต่ถ้าพี่ๆได้รับสององค์ก็ลดเหลือสองร้อยบาทเหมือนเดิมเลยครับผมส่วนช่องทางการติดต่อเราเบอร์โทรศูนย์ แปด สอง สี่ แปด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ หกครับผมส่วน ไอ ดี ไลน์ก็จะเป็น พี โอ พี ซี โอ อาร์ เอ็น สองห้าสามสามนะพี่นะหรือว่าจะแอดเป็นทางเบอร์โทรก็ได้ครับผมได้ทั้งสองช่องทางเลยอ่าวันนี้เดี๋ยวลองเลือกรับชมกันดูก่อนครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันอีกเหมือนเดิมเลยนะพี่นะเดี๋ยวเรามาเริ่มเป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรายการที่หนึ่งเลยครับผมนี่ เหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกรายการที่หนึ่งนะพี่นะนี่ครับ อ่าถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไงแอดไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยครับผมหรือว่าถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนแล้วก็ทักไลน์เลยโทรมาแจ้งหมายเลขปิดกับผมได้เลยครับผมสององค์สองร้อยบาทพร้อมส่งเหมือนเดิมเลยนะพี่นะ นี่ องค์นี้หมายเลขหนึ่งครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ชอบรุ่นแรกนะครับผม นี่ครับหมายเลขหนึ่ง ต่อไปเป็นพระมเหสวนหมายเลขสอง นะครับ นี่ พระมเหสวนหมายเลขสองนะครับผม นี่ครับ นี่องค์นี้หมายเลขสองครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขสาม นี่ครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน หมายเลขสามนะครับผมองค์นี้ นะครับหมายเลขสามครับผม ต่อไปเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยหมายเลขสี่ครับผม เหรียญครูบาศรีวิชัยครับผม นี่ หมายเลขสี่นะครับผม นี่ครับองค์นี้หมายเลขสี่ ต่อไปเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินหมายเลขห้า นะครับ รูปหล่อพระเจ้าตากสิน นี่ครับ นี่ องค์นี้หมายเลขห้านะครับผมนี่หมายเลขห้า ต่อไปเป็นหมายเลขหก เป็นเหรียญอารัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญอา กาญจนาภิเษกนะ นี่ครับ นี่ เหรียญนี้หมายเลขหกนะครับผม นี่ปีสองห้าสามเก้านะ นี่ครับ นี่ เหรียญนี้หมายเลขหกครับผม นี่หมายเลขหก ต่อไปเป็นหมายเลขเจ็ด เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นย้อนยุคนะครับนี่เป็นย้อนยุคปีสองห้าห้าเจ็ดนะรุ่นสร้างบารมีย้อนยุคนะครับผมแต่เหรียญนี้ได้มีรอยจานนะ นี่ นี่ครับเป็นเลขโค้ดสี่เจ็ดห้าศูนย์นะครับไอสี่เจ็ดห้าหนึ่งนี่ นี่ครับ เป็นรุ่นสร้างบารมีย้อนยุคนะครับผม เหรียญนี้หมายเลขเจ็ดนะครับผม นี่สร้างบารมีย้อนยุค นะครับเหรียญนี้รายการที่เจ็ดครับผม ต่อไปเป็นหลวงพ่อโสธรสองหน้ารายการที่แปด นี่ครับ หลวงพ่อโสธร สองหน้ารายการที่แปดครับผม โอ้โหมันอุดกิ่งมีกิ่งครับผมกิ่งดังอยู่ นี่ อุดกิ่งครับ นี่นะนี่ องค์นี้รายการที่แปดครับผม ต่อไปเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้า รายการที่เก้าครับผม นี่ นี่ครับเหรียญนี้รายการที่เก้าเป็นปีสี่สองนะ นี่ครับ เป็นปี สี่สองนะครับผมรายการที่เก้าครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบรายการที่สิบ รูปหล่อหลวงพ่อทบพิมพ์พุทธกวัก นี่ครับ นี่ รายการที่สิบครับผม นี่ นี่ครับองค์นี้รายการที่สิบครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่สิบเอ็ด นี่ ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่ สิบเอ็ดครับผม นี่รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะสุพรรณบุรี นี่ครับ เหรียญพ่อเนียม วัดน้อยสุพรรณบุรีครับผมนี่ รายการที่สิบสองครับผม นี่ครับนี่ เหรียญนี้รายการที่สิบสองครับผม ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือรายการที่สิบสาม นี่ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือ รายการที่สิบสามครับผม ครับองค์นี้รายการที่สิบสามนะ ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินน่าจะเป็นอ่าพิมพ์หลวงพ่อเงินท่ามาไฟรายการที่สิบสี่ครับผม นี่ พิมพ์อุ้มบาทแบบนี้นะ นี่ รายการที่สิบสี่ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่สิบสี่นะครับผม ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลรายการที่สิบห้า นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูล นะครับ นี่ รายการที่สิบห้าครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูล ต่อไปเป็นรายการที่สิบหก ที่สิบหกนี่จะเป็นเหรียญกลมหลวงพ่อผางนะ นี่เหรียญกลมนะพี่นะ นี่เหรียญหลวงพ่อผางครับผม รายการที่สิบหกครับผม นี่ครับ รายการที่สิบหกครับผมเหรียญหลวงพ่อผาง ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบเจ็ด นี่ พระสมเด็จรายการที่สิบเจ็ดครับผม ครับองค์นี้รายการที่สิบเจ็ดนะครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่สิบแปดครับผม นี่ครับนี่องค์นี้รายการที่สิบแปด ต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าวันนี้ได้มาหนึ่งเหรียญนะเป็นเหรียญหลวงพ่อวันปีห้าแปดนะครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อวันปีห้าแปดนะ วันนี้ได้มาหนึ่งเหรียญครับผม นี่ นี่ครับ นี่เลขโค้ดหนึ่งเจ็ดสองเก้าองค์นี้รายการที่สิบเก้านะเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีครับผมนี่ด้านหลังจะเป็นพระปิดตาแบบนี้นะ นี่เป็นปีห้าแปดนะหลวงพ่อวันวัดคลองคูณครับผมวันนี้เจอมาหนึ่งเหรียญครับผมองค์นี้รายการที่สิบเก้า ต่อไปเป็นเหรียญเม็ดแตงรายการที่ยี่สิบ นี่รุ่นบูชาครูวัดห้วยมงคลครับผมเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่ทวดหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม นี่ นี่วัน นี่เป็นปีน่าจะเป็นปีห้าเจ็ดนะนี่นะเนี่ย เม็ดแตงหลวงพ่อทวดครับผมเหรียญนี้รายการที่ยี่สิบนะ นี่เหรียญนี้รายการที่ยี่สิบครับผม นี่ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ด นี่ก็จะเป็นเม็ดแตงรุ่นบูชาครูหลวงพ่อทวดวัดห้วยมงคลเหมือนกันนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ นี่รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม นี่ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะ นี่ครับ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองก็จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อพัดนะครับผม นี่รุ่นสามรวยนะปีหกสามนะ นี่รุ่นรวยรวยทรัพย์ครับผมนี่เป็นเหรียญนั่งพานลงยาแบบนี้เลย นี่ นี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมหาเลขโค้ดให้ก่อน เลขโค้ดสอง สองห้าเจ็ด นี่น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์นะนี่ครับขอบทอทหารไว้ นี่ลงยาสวยๆเลยองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบ ยี่สิบสองนี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสองเหรียญหลวงพ่อพัด ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดอีกครับผมวันนี้ได้เหรียญหลวงพ่อพัดมาเยอะครับผมอ่าเป็นรุ่นเจริญพรกลางหมายเลขที่ยี่สิบสามเจริญพรกลางปีหกสี่ นี่เป็นเหรียญเจริญพรกลางปีหกสี่ องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสามนะ นี่ครับเจริญพรกลาง นี่เลขโค้ดสามเก้าหกเก้านะนี่เป็นเหรียญเจริญพรกลางครับผม นี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผม เหรียญหลวงพ่อพัด ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นรุ่นพยัคฆ์แสนล้านนะพยัคฆ์แสนล้านครับผมองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่ นี่ครับ นี่เป็นรุ่น เป็นรุ่นพยัคฆ์แสนล้าน เป็นปีหกสามนะ นี่โค้ดอะไรอ่ะเนี่ย เดี๋ยวผมหาให้ก่อนนะ เดี๋ยวตัดเลยแล้วกัน ไม่เห็นเลขโค้ดเดี๋ยวผมตัดให้ ออกมาดูเลย เลขโค้ดอยู่ตรงไหนไม่รู้นะเดี๋ยวผมแกะ ออกมาดูให้เลย มีต่อโค้ดศาลาข้างบนนะครับ เดี๋ยวผมหาเลขโค้ดให้ก่อน อืมรุ่นนี้ไม่มีเลขโค้ดหรอ หรือว่ารุ่นนี้เขาไม่ทำเลขโค้ดมา นี่ครับ น่าเป็นปีหกสามนะ เนี่ย รุ่นพยัคฆ์แสนล้าน รุ่นนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นทางป่องสุพรรณสร้างนะ รุ่นเนี้ยถ้าผมจำไม่ผิด ในรุ่นนี้น่าจะเป็นทางป่องสุพรรณสร้าง นี่เป็นรุ่นพยัคฆ์แสนล้านครับผมนี่สวยๆเลยองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบสี่นะ ต่อไปเป็นหลวงพ่อพัด อ่าหมายเลขที่ยี่สิบห้าเป็นห่วงเชื่อมนะครับผมเหรียญหลังเต่าเชื่อมห่วง หรือห่วงเชื่อมนั่นแหละครับผมปีหกสี่นะรุ่นอมตะนี่รุ่นอมตะ ได้มาสามกล่อง องค์นี้หมายเลขยี่สิบห้านะครับผมนี่เป็นห่วงเชื่อมนะ นี่ นะ ถุงมันเก่านะผมตัดเอาออกมาให้ดู แป๊บหนึ่ง ขอตัดเลยนะ อี พี นี้ต้องขอตัดเลย จะได้เห็นชัดๆให้ จะได้เห็นเหรียญชัดๆนะนี่เห็นไหม เนี่ยเป็นห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญหลังเต่านะ โอ้ยอันนี้เลขโค้ดเก้าเก้า นี่นี่นี่ เลขโค้ดเก้าเก้านะพี่นะโอ้โหเหรียญนี้ นี่ครับ เหรียญนี้หมายเลขยี่สิบห้านะพี่นะเหรียญโค้ดไอ้เลขโค้ดเก้าเก้าครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนครับผมหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผมเหรียญเหรียญนี้เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะ นี่ครับหมายเลขที่ยี่สิบห้าครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบหกก็จะเป็นรุ่นเดียวกันเป็นห่วงเชื่อมเหมือนกัน นี่ ตรงนี้พอเห็นไหมน่าจะพอเห็นว่าถุงเมื่อกี้นี้มัวมาก เห็นไหมมันห่วงเชื่อมเหมือนกัน นี่ นะครับ อันนี้จะเป็นเลขโค้ดสี่สี่ สี่สี่หนึ่งครับผมนี่สี่สี่หนึ่ง นี่ครับ นี่เป็นห่วงเชื่อมนะองค์นี้รายการที่ยี่สิบหกนะครับผมเหรียญหัวพัดอันนี้รายการที่ยี่สิบหก ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะเป็นห่วงเชื่อม นะครับ นี่ นี่รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะ อันนี้จะเป็นเลขโค้ดเรียงครับผมสี่ห้า นี่เป็นเลขโค้ดเรียง สี่ห้าครับผมองค์นี้หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับผมนี่ หมายเลขยี่สิบเจ็ด ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแปดเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนครับผมนี่ อ่าเสมามหาสมปรารถนารุ่นสร้างศาลาการประเรียนนะหลวงปู่หมุน นี่ครับ ปลุกเสกนี่นี่เดี๋ยวผมหาให้ดู อธิษฐานจิตนำเลิกคณะสองวัดระฆังโฆสิตารามพิธีปลุกเสกใหญ่นะวัดบ้านจานสิบห้าตุลาสองห้าหกหนึ่งนะรุ่นนี้ เดี๋ยวผมมีมาหลายกล่องอยู่รุ่นเนี้ยแต่ผมหาไม่เจอ อี พี นี้ลงไปก่อนหนึ่งกล่องนะ ผมว่าผมได้มาหลายกล่องแต่หาไม่เจอเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปก่อนสักสักกล่องหนึ่งเผื่อพี่ท่านใดชื่นชอบแล้วหลังไมค์มาได้ครับผมเลขโค้ดหกแปดห้าเจ็ดนะนี่เหรียญสวยๆเลยครับผมเนี่ย ผมว่าผมได้มาหลายกล่องอยู่เจอกล่องเดียวเป็นปีหกหนึ่งนะเห็นไหม เนี่ย นะครับ พิธีดีด้วยนะครับผมพิธีพิธีดีด้วยนะเห็นไหมนี่องค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบแปดนะเหรียญหลวงปู่หมุนนี่เห็นไหมพิธีดีครับผม ต่อไปเป็นหมายเลขที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดรุ่นพญาไก่แก้วนะปีหกสาม เป็นปีลึกได้มาสองกล่องในปีหกสาม นี่ดูลงยาก่อนนะ โอ้โหดูครับ ลงยาสวยๆเลยครับผมองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้านะ นี่ครับเลขโค้ดหนึ่งสี่ห้าสาม นี่ นี่ปีหกสามพญาไก่แก้วนะพี่นะองค์นี้หมายเลขที่ยี่สิบเก้าครับผมนี่ หมายเลขที่ยี่สิบเก้าเผื่อพี่ท่านใดตามหาหลวงพ่อพัดอยู่นะ ต่อไปเป็นหมายเลขสุดท้ายผมหมายเลขที่สามสิบก็จะเป็นรุ่นพญาไก่แก้วเหมือนกันนี่ นี่ นี่ครับ นี่ นี่อันนี้จะเป็นเลขโค้ดหนึ่งเจ็ดแปดสามนะปีหกสามครับผม นี่ หนึ่งเจ็ดแปดสามครับผมรายการที่สามสิบครับผมนะครับแล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแกไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ